ใกล้ความจริงแล้วนะครับกับ Mitsubishi Triton หรือ แอล สองร้อย ในรูปแบบ Plug-in Hybrid ล่าสุดสื่อในออสเตรเลียยืนยันแล้วว่าเจ้า Mitsubishi Triton โฉมใหม่จะมาพร้อมกับขุมพลัง Plug-in Hybrid และจะพร้อมเผยโฉมในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ หลังจากที่หัวหน้าวิศวกร Mitsubishi ในออสเตรเลียได้กล่าวไว้ว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆสำหรับ Triton ในระบบพลังงานไฟฟ้าล้วนหรือระบบไฮบริด แต่ตอนนี้กำลังคำนึงว่าระบบส่งกำลังตัวไหนเหมาะสมกว่ากันที่สุด แต่สำหรับระบบ Plug-in Hybrid ในออสเตรเลียนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ซึ่งในโครงสร้างพื้นฐานเดิมแล้วสำหรับตลาดออสเตรเลีย ตอนนี้ระบบ Plug-in Hybrid กำลังได้ความนิยมอย่างมาก ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าระบบ Plug-in Hybrid อาจจะมาอยู่ในขุมพลังเจ้า Triton และทาง Mitsubishi เองพวกเขาก็มีความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยี Plug-in Hybrid อยู่แล้ว โดยปัจจุบันนั้นพวกเขาก็มีรถอย่าง Outlander PHEV ที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และมีความเป็นไปได้ว่าเจ้า Mitsubishi Triton หรือ แอล สองร้อย อาจจะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า ถ้าหากวิ่งด้วยระบบพลังงานไฟฟ้าล้วนก็จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยความจุของแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ฮาว ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี และนอกจากนี้ Mitsubishi Triton หรือ แอล สองร้อย อาจจะใช้ฐานผลิตในประเทศไทย และส่งออกไปจำหน่ายในตลาดออสเตรเลีย และในบ้านเรานั้นอาจจะมีโอกาสอาจจะเปิดตัวพร้อมกับตลาดออสเตรเลียก็เป็นได้ ก็ใกล้ความจริงแล้วนะครับกับ Mitsubishi Triton ในรูปแบบ Plug-in Hybrid ที่จะพร้อมออกมาโลดแล่นบนท้องถนนเร็วๆนี้